สวัสดีครับ ผมคือ KSGAMER นะฮะ นี่เรามาอยู่ในเกม raycity กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่เราจะมา เปิดแคปซูล 170 กันเพื่อหาเครื่อง 2.7 นะฮะ ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย ไลค์ยิ่งเยอะนะฮะ ก็จะยิ่งอยากจะทำคลิปมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้ลงคลิปน้อยก็เพราะว่ายอดดูมันน้อยนะฮะ แค่นั้นเลยนะฮะ เป็นความน้อยใจส่วนตัว <laughs> เท่านี้เลย โอเค ประมาณนี้แล้วเราจะไปลองเปิดกันเลย เรามีเงินทั้งหมด 14 ล้านนะ ตอนนี้เครื่อง 2.7 ราคา 9 ล้าน และไอ้แคปซูลเนี่ย ราคาอยู่ที่ 3 ล้าน เท่ากับว่าเราจะเปิดได้ประมาณ 4 เม็ด 4 เม็ด 14 ล้าน <laughs> โอกาสไม่โคตรยากเลยนะ เราต้องได้ 2 เครื่องเว้ย 2 เครื่อง เราถึงจะกำไร ถ้าเราได้น้อยกว่านั้นก็คือเจ๊งอะ โอเค 4 เม็ด มีแบบว่า 2-3 เม็ดราคาถูกลงไหม ไม่มี อ่ะ รวยเลยแล้วกัน 4 เม็ด ใช่วะ เออ 4 เม็ดจริงด้วย ได้บอกว่าจะดวงดีนะ จริง โอเค ไม่รู้จะมีสูตรอะไรนะ มันไม่มีสูตรอะไรที่จะให้เราเปิดสำหรับแคปซูลนี้ได้ แล้วก็จะลีลาในการเปิด ก็ต้องมีสูตรอะไรบ้างอะนะ อย่างการนับ1ถึงแสน แต่ว่าลูกแรกอะถ้ามันมาเลยอะ มันก็จะเป็นอะไรที่โคตรโคตรดีเลยปะ ไปเลยแล้วกัน <laughs> โอ้ ลูกแรกก็เจ๊งละ เอ้ย ราคาท่อมันเท่าไหร่วะ แสนเดียวปะ แล้วท่อเอ็กมันไม่มีมูลค่าเนี่ย ดูดิ <laughs> แสนเดียวจริงด้วย แล้วถ้าท่อไอ้นั่นน่ะ อันนี้ไปบิงได้ล้านเดียวด้วย 300,000 ราคาโคตรกากเลย แล้วมันจะไปได้ยังไงวะสองเครื่อง เครื่องเดียวยังว่ายากเลยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะลองดู ไอ้เชี่ย เม็ดที่2ก็เอากูอีกแล้ว และเม็ดสุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่เม็ดสุดท้าย 2 เม็ดนี้ต้องเป็นเครื่องนะ ถ้าไม่ใช่เครื่องนี่เงินหายไปเลยนะ 14 ล้าน ไป เออ ไอ้เหี้ย ราคา 9 ล้าน ใช่ไหม จำไม่ได้ละ นี่ 9 ล้าน เดี๋ยวผมขาย 11 ล้าน9แสนเลย ผมไม่สนหรอก เดี๋ยว 3-4 อันนี้ออกไปก็เป็นเครื่องเราละ โอเค แล้วถ้าเม็ดสุดท้ายนะ แม่งออกมาเป็นเครื่อง 2.7 อีกนะ กูบอกเลยว่าของแท้สัตว์เลย แล้วก็จะคุ้มด้วยเจ๊งเราจะไม่เจ๊ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันตื่นเต้นว่ะ ไปเลยแล้วกัน ปั๊บ ไอ้เหี้ยตามสไตล์คนจีน เจ๊งอะดิ ขาดทุนประมาณ5ล้าน เปิด4ลูกแม่งออกมาเครื่องเดียว แต่เดี๋ยวเราเก็บไว้ ถ้าเราเอาไปบิงโกต่อล่ะ 15 ล้านนะ ถ้าเราบิงไปต่อเรื่อยๆ ก็จะเป็น34 85 ล้าน เอาวะ เงินเราไม่มีแล้วดิ ถ้าบิงกันน่าจะน่าบิงต่ออะไรเหมือนกันนะ ตอนนี้เพชรดำมันเท่าไหร่อะ เข้าไปดูดิ ล้านเดียว มันบิงไม่ติดดิ ไข่มุกดำ 200,000 บิงไม่ติด บิงไม่ติด น่าจะให้มัน 3-4 M อะ ในการบิงอะนะ โอเค รอคลิปหน้าแล้วกันสำหรับบิงโก เราบิงท่อลิงกันหน่อยไหม ไหนๆคลิปมันก็สั้นขนาดนี้แล้ว 800,000 น่าจะพอนะ เพชรดำมันไม่แพงอะ แร อุ้ย 500,000 เลยเหรอ ไอ้ที่ได้อันเดียวนะ แพงจังอะ โอเค น่าจะได้แผ่นเดียว แล้วก็จบลงตรงนี้ที่หัวใจ ยื้อเวลาแล้วกัน คลิปมันสั้นเกินไป ในการลุ้นแคปซูล 174 เม็ดนะ ถ้าเงินเราหมดเกือบว่า หมดแบบหมดเกลี้ยงเลย โอเค ข้ามขั้นไป ข้ามก็เฮียแล้ว หมดตูด ขายได้ประมาณ 1.5 ล้านมากเนี่ย เงินไม่พอ ไม่งั้นจะบิงให้ดูอีกอันหนึ่ง แต่ถ้าเงินพอจะบิงไปอีกขั้นนึงแล้ว 159 ไม่ค่อยแพงเลย และ 159 แล้วถ้าเกิดเราติดเป็นยูนิคเราได้กี่บาท 3 ล้าน ออฟตันน่าจะ100เลยป่ะ มันเท่าไหร่วะ 4 5 50 ล้าน มันแพงป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ คลิปอาจจะสั้นหน่อย แต่ก็มาเปิดแคปซูล 170 ให้ดูที่เคยพูดไปเมื่อนานโคตร แต่ก็ไม่ได้เปิดให้ดูเป็นคลิปสักทีนะฮะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมผมมาโดยตลอดนะฮะ ไปแล้วนี้เจอกันครับ บายฮะ